อันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟรุ่นเก่านะคะ แบบแมนนวล ไม่มีที่ตั้งเวลาสำหรับบดนะคะ เครื่องนี้จะปรับความละเอียดได้ตั้งแต่ 0 ถึง 9 เลย เราก็ค่อยๆ ปรับว่าความละเอียดไหนมันเหมาะกับกาแฟของเรานะคะ มันก็จะดีตรงที่เราได้ทำอะไรเยอะแยะกับเขา <laughs> ก็จะมีที่ใส่เมล็ดกาแฟตรงนี้ปกติมันจะมีเหมือนหมวกครอบตรงนี้ไม่ให้เมล็ดกาแฟกระเด็นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่บดมาปุ๊บก็จะมาสต็อกไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ค่อยกดออกมาตรงนี้ เราจะใช้โดยใช้ก้านตัวนี้ใส่แหวน แล้วก็กดกาแฟลงเลยก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะใช้โดสประคองอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใช้ดีค่ะ เครื่องเขาก็จะกระทัดรัดไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ น้ำหนักก็ยกได้ ยกง่ายอยู่นะคะ ก็จะมีความหนักนิดๆ ความหน่วงนิดๆ ก็จะไม่ล้มง่าย ทุกอย่างจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะคะ ไม่เข้าสนิม ที่ตรงนี้เขาก็จะมีบอกให้เลยว่าปรับไปทางไหนหยาบปรับไปทางไหนละเอียดนะคะ อันนี้ก็ใช้มานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้รุ่นนี้เหมือนจะไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นที่เขาพัฒนามาอีกจากรุ่นนี้ แต่ว่าก็อะไรทุกอย่างคล้ายๆกันหมดเลย ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ใช้ดีสำหรับใครที่ชอบอะไรที่มันแมนนวลแมนนวลนะคะ